ลายคนไม่รู้นะครับ ในปี 2024 เนี่ยปืนกระบอกเนี่ยโอ้โห 690 นะคุณพี่ แต่ปีนี้นะครับไม่เกิน 5 ใบแดงนะครับ และประสิทธิภาพเนี่ยผม test แล้วดีมากๆเลยนะฮะ ระบบไฟฟ้ายิงไกล 10 เมตร ระบบแรงดันยิงไกล 10 เมตร เติมน้ำเต็มยิงหมดเนี่ยได้ถึง 20 รอบ เพราะว่าความจุน้ำที่เขาให้มาเนี่ย 900 มิลลิลิตรนะฮะ ตัวปืนเนี่ยอยู่ตรงประมาณ 600 มิลลิลิตร แล้วตัว scope เนี่ยอีก 300 มิลลิลิตรคุณพี่นะครับ ผม test ทุกระบบผมจบให้ทุกฟังก์ชันแล้ว ในการเติมน้ำหนึ่งรอบและยิงค้างเนี่ย1นาที 45 วินาทีพี่นะครับ แล้วใน 1 วินาทีเนี่ยยิงได้ถึง 6 นัดนะครับบอกเลยว่าเป็นปืนที่ยิงไว ความจุเยอะ แบตเตอรี่ถึกนะครับผมแบตเตอรี่อยู่ท้ายกระบอกปืนนะฮะ ถอดก็ง่ายนะครับ ชาร์จก็ง่ายนะฮะ ใครสนใจนะฮะ จัดได้เลยในตะกร้ามีให้เลือกด้วยกัน 2 สี แล้วก็มีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นจะเอารุ่นที่มี scope หรือรุ่นไม่มี scope ถ้าไม่มี scope ก็ต่อขวดน้ำได้ เกลียวโค้กสบายๆคุณพี่นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำแล้วกันว่าดีนะฮะผม ใครสนใจดีไซน์แบบนี้ G1 นะฮะ จัดได้เลยในตะกร้าครับ